สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานน้ำแต่ทางของเราอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ได้มาทำการเจาะน้ำบาดาลอยู่ บ้านวังปลาเชื่อม วังปลาเชื่อมเนาะ อำเภอบ้านโพน อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนครของเราครับผม ตอนนี้ก็เจาะเสร็จไปที่ความลึก สี่สิบเจ็ด เมตรนะครับผม น้ำที่ได้ประมาณ ยี่สิบ คิวขึ้นนะ แล้วก็ทำการสำรวจด้วยเครื่อง เอ ดี เอ็ม พี สามร้อย เอส นะเครื่องสำรวจที่ทันสมัย การเจาะน้ำบาดาลนะ นี่ก็เจาะเสร็จดูครับน้ำเต็ม ไล่เต็มคันเลย ตอนนี้กำลังทำการเป่าล้างบ่อนะครับผม เสร็จละดูฮะ แตกกระจายเนาะ ช่างต๋องก็จะเจาะอยู่ที่จังหวัดสกลนครนครพนม มุกดาหารอุดรบึงกาฬ นะครับผม แล้วก็มีเครื่องมือทันสมัยเจาะด้วยระบบแอร์ขนาดใหญ่นะครับผมหกล้อ สำรวจก่อนเจาะเนาะ เจาะไม่ได้น้ำไม่คิดเงินครับผมอยู่ที่ลูกค้าจะช่วยค่าน้ำมัน ช่างเนาะ พื้นที่เสี่ยง พื้นที่น้ำน้อยพื้นที่น้ำมากตรงนี้จะเป็นพื้นที่น้ำมากนะตรงไหนเป็นพื้นที่น้ำน้อยก็ ทำใจนะครับผมอยู่ที่ พื้นที่ไม่ใช่ว่าพื้นที่น้ำน้อยแต่อยากได้น้ำมากแบบพื้นที่น้ำมากมันก็เป็นไปไม่ได้ครับผมลูกค้าบางท่านก็ต้องเข้าใจกันบ้างเนาะ พื้นที่น้ำ ก็นี่นะโพนาแก้วอยู่ใกล้ๆกับ บ้านฮองโจดเนาะเป็นเขตรอยต่อสกลกับนครพนมนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าไหนสนใจที่จะเจาะบ่อบาดาลศึกษาเรื่องบ่อบาดาลก็ติดต่อหาช่างมาเลยครับจะมี เบอร์โทรไลน์ ไอ ดี อยู่ท้ายคลิปนะครับผม ก็มีไว้ให้เรียบร้อยนะครับไว้ติดต่อหากันได้เลย นะครับ หรือโทรมาปรึกษาสอบถามกันได้ครับผม ราคาเจาะก็ แล้วแต่พื้นที่นะฮะโทรมาปรึกษากันก่อน ผมช่างก็จะเจาะอยู่ที่ขนาดห้านิ้วหกนิ้วแปดนิ้วนะครับส่วนสี่นิ้วไม่ได้เจาะครับผม ว่าการเจาะใหญ่เนาะเป็นรถเจาะขนาดใหญ่หน่อย ครับผมราคามาตรฐานนะดูมีลุ้งด้วยเป่าน้ำ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ จบกันละ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าเป็นช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานแตกแยกทางเราไปเจาะกันที่ไหน ตัวนี้ลูกค้าประทับใจฮะทำไร่ทำนาทำสวนจะทำสวนนะ ตัวนี้ นะ นี่ฮะ กดเข้าน้ำเยอะเลยครับผม ดู ท่วมกันเลยทีเดียวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับผม